อย่างเงียบใจคอไม่ดี มีลดจำนวนเซอร์ไหมเหรอไม่มีต้องไปเซอร์ก็ต้อง4 คน เอาไหมครับอย่างเงียบดิ บอกผมฟอร์มตกอ่ะ ผมหยอกเฉยๆเอ้า เราสนิทกันตอนไหน วาร์ปอัด ผมไม่เข้าใจว่า ไม่เข้าใจรูปแบบเกมนี้จริงๆหรอ ไม่เข้าใจจริงๆหรอว่ารูปแบบเกมนี้มันเป็นยังไง ใจเย็นผมไม่ได้ใจร้อนเลยครับผมแค่ถามไงผม อยากเห็นเหมือนกันว่าเล่นปกติเนี่ยแบบ ไม่เจอตี้สี่อ่ะไม่ได้ซ้ำไม่ได้โซนอ่ะแล้วผมอยากเห็นไอ้ที่เอาสักคนหนึ่งดีกว่า เดี๋ยวผมเอาคนมาเล่นด้วยให้เอาสักคนพอไม่ต้องหลายคนด้วยเอาสักคนหนึ่งดีกว่าจะได้ค่าไหมเนี่ย ไม่ซ้ำเลยนะแบบว่าต้องแขวน3เฟสอะไรอย่างเงี้ยเจอแบบเจอแต่ละคนไม่ซ้ำหน้ากันเลยอ่ะผมอยากเห็นจริงๆผมอยากเห็นเหมือนกันครับ ผมไม่ได้หัวร้อนไม่ได้อะไรเลยผมอยากเห็นเหมือนกันครับว่ามีคนทำได้ไหม จริง ผมไม่ได้หัวร้อนไม่ได้เลยครับจริงนี่คือสาระเลยครับ เฮ้ยเครื่องนี้ปั่นไปเยอะ ช่วยดิ ช่วยดิ ไม่ได้วะ ซ้ำคนเดิมไม่ได้ ด่านนี้ยากเกินอ่ะทุกคนไม้มันเยอะครับเราตีเขาล้มไม่ทันนะ นี่ฮิวกันไวจังวะ เขาน่าจะมี perk heal ตัวเองด้วยมั้งเนี่ย อ๋อ ไม่ได้ใช้แล้วครับทุกคน กลืนกินอ่ะ แต่ที่นี้ น่าจะตายแล้วครับชัวร์ผมว่ามันตายแน่ มึงยืนเฉยๆเหรอ ไม่ต้องใช้หรอกเข็มมากูทะมึงทึงเลย โอเคไหมผมถมึงทึงแท้ได้ไหมคืนกินไม่ได้ใช้แล้วอะ ผมขอโทษนะครับคนที่โดเนทมา แต่ว่าผมพยายามแล้ว อันนี้คือผมพยายามที่จะ มัน control เกมไม่ได้อะด่านเนี้ยมัน control ยาก แต่ผมว่าผมน่าจะถมึงทึงได้อีกนะ เพราะว่าเขาลาสเครื่องครับ ถ้าเขาลาสเครื่องอะผมน่าจะถมึงทึงได้อีก ลุกดูดูแบดบอยไม่คืออันนี้คือผมไม่ได้อะไรเลยผมแค่แบบว่าผมแค่อยากให้รู้ว่าตัวเดินมันเล่นยากครับ ถ้าไม่เล่น killer เกมเนี้ยเราไม่เคยเจอตี้สี่ไม่เข้าใจหรอกครับผมบอกเสมอครับว่าตี้สี่มันต้องเป็น Nurse ไบลินเท่านั้นครับ เท่านั้นแล้ว Nurse ไบลินก็ต้องซ้ำด้วยครับผมบอกให้ถ้าเล่น killer นะเล่นตัวไหนทุกตัวนะเราไม่ได้ซ้ำไม่ได้โซนเลยนะแบบแขวนทุกคนแขวน1สมมุติเซอร์มี4คนใช่ไหมอ่านเรียงเลยนะ1 2 3 4นะไล่แขวน1 2 3 4แล้วก็ค่อยกลับไปคนแขวนคนแรกใหม่อย่างเงี้ย มันยากครับ กูมาแล้วเพื่อน เอ้ามึงไม่ได้จะมาอันนี้เหรอ
ขอเดอะไบโหดโหดโชว์ทีจาน
แล้วผมถมึงทึงโชว์เลยแค่นั้น แล้วกูจะถมึงทึงแม่งให้หมด ไม่สนลูกใคร แกล้งทำเป็นเดินไม่ทัน เต็มยังเพื่อน ใกล้ยัง ใกล้จะเต็มยังเพื่อนอีกนิดนึงใช่ไหม ใกล้หรือยัง ใกล้จะเต็มหรือยังใกล้จะเต็มหรือยัง
ไม่เป็นไรค่ะ เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อย 5555
ใกล้จะเต็มหรือยัง นี่ครับไม่ต้องปอดกำบัง ไม่ต้องปอดกำบัง เราจะทรมานมันนะครับผมจะเอามันขึ้นมาแล้วผมก็จะถมึงทึงมัน มันอยู่ไหนวะทุกคน ไหนวะ เอา ไปไหนวะ เอาไอ้สัตว์ มันไปไหนวะ อันนี้คืออันนี้มันไม่ยอม เทปไปใส่นะครับมันมัวแต่ปั่นไฟ มันเครื่องมันไหลเร็วจริงตอนแรกอะแต่คือแม่งแบบ มันไม่ใช่ตัวนี้มันมีความสามารถไง ถ้าเกิดเขาไม่เอาเทปไปใส่ก็เรียบร้อย อ้าวที่นี่ใครมันคานไปไหนวะเนี่ยโอ้ยจบแล้วสัส เมื่อกี้มันล้มแถวไหนผมจำไม่ได้แล้วอะ มันล้มแถวบันไดผมตีมันแถวบันไดอะ บันไดแบบเนี้ย ไปไหนเราก็ไม่รู้ว่ะทุกคน โอ้โหเซ็งเลยสัตว์หาไม่เจอด้วย ทรมานผู้เล่นผมไม่ได้ทรมานผมก็อยากทะมึงทึงไหมเมื่อผมใช้ความสามารถผมไม่ได้ทรมานเขาเลยผมทรมานผมใช้ความสามารถของผมเขาไม่เอาเทปไปใส่เองถ้าเกิดเทปไปใส่ก็รอดแล้วถูกไหม ไปเดี๋ยวมาใหม่ดึกๆไปไหนครับน้องวิเวียน ถ้าเขาเอาเทปไปใส่เขาก็รอดแล้วแต่เขาไม่เอาเทปไปใส่เขาจะปั่นไฟ เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งตายกูจะทะมึงทึงมึง ไซโคพาคุณซับในที่7ครับผม มึงอย่าเพิ่งตายกูจะถึงมึง ทันปะวะไอ้เหี้ยไม่น่าทันว่ะทุกคน โอ้มันขาดกี่แตกวะ เฮ้ยเร็วดิ เร็ว ผมว่าอันนี้แหละผมว่าวาร์ปรอบนี้ติดแน่ เฮ้ย กูมาแล้ว อย่าเพิ่งหมดเวลา แล้วกูทำมึงถึงงานแค่นั้น แล้วกูทำมึงถึง4คนเลยแค่นั้นโอ้โหเฮียจุติโอ้ยจุติโคตรเยอะเลย โอ้โหจุติอันนี้89 85 60ครับโอ้โห